ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้เจเปิ้ลสายฮานะคะ ก็มาสรงน้ำแม่ใบคำบอนกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว แม่ก็อยู่ประตูโขงตรงนี้แหละค่ะ วัดบูรพานะคะ มา มาแต่เช้านะพี่น้องจะได้ไม่เปียก มาสรงน้ำเนี่ยค่ะ แม่อยู่ตรงนี้นะคะ แม่ใบกับพ่อใหญ่คานแม่ใหญ่ลอยนะคะ อันนี้คือแม่หนูพี่น้องค่ะ แม่ใบคำบอนคือแม่เจเปิ้ลสายฮาเดี๋ยวจะสรงน้ำกันนะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นคุณตาพ่อใหญ่คานคำบอนนางลอยคำบอนนะคะ ก็ล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้องบรรพบุรุษนะคะ ก็ล่วงลับไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ตาชาติถือให้เดี๋ยวจะอ่ะเดี๋ยวเจเปิ้ลสายฮาก็จะถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะทำความสะอาดก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะโอ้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 ขอโทษค่ะ
บ่เอา
โอ้ยเนาะสูงนะคะ สูงคุณแม่อยู่ ต้องไปเหยียบรถ ก่อนอื่นก็ทำความสะอาดก่อนแม่มาทำความสะอาดหน่อยเด้อสวัสดี เอฟ ซี ค่ะทำความสะอาดให้แม่ก่อนโอ้ยงามแต่คุณน่ะเวินๆเลยไม่ได้ข้ามคุณน่ะอืมงามๆเลยไม่ได้ข้ามถึงบ่นี่ถึงนะพี่น้องอยู่ประตูโค้งเนาะเพราะว่าพญาคาดเพิ่นเฮ็ดประตูโค้งไว้นะคะอันนี้เข้าประตูโค้งเก่าแล้วก็มีนะคะ ลูกสาวนางวลินมาเฮ็ดต่อก็อนุโมทนาบุญนำเพิ่นมามาสรงน้ำเออแม่ใบเวลามาสรงน้ำมันแม่เย็นเย็นเวลามาสรงน้ำดีมีแฮงรักสมรักษาลูกหลานได้แม่เด้อลูกหลานนางเปิ้นน่ะนางสาวบุญแห่งโพธิเลยนะคะแม่คานแม่ใบเอ้ยลูกหลานมาสรงน้ำเย็นเย็นเอาหดได้เด้อหดได้เด้อโอ้หดได้เด้อหดได้เด้อเอาหดแม่บายมาสรงน้ำเด้ออืมหาพวงมาลัยมาให้แม่เด้อพวงมาลัยมาให้แม่ใบเด้อ หอมใช่ปะ สงน้ำแล้ว อันนี้ก็สิ พี่น้องอยู่ทางนี้ก็ มาเด้อ มาสงน้ำเด้อ ลุงวัน อืม แดงโอ้โห เย็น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  สาธุสาธุ แล้วล่ะพี่น้อง จ้าเดี๋ยวพ่อเย็น จ้าเพิ่นก็สิไปสรงน้ำพ่อเพิ่น มาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มื้อใดอะมื้ออื่นพู้นแหล้ว
แม่บายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี ขอบพระคุณนะคะวันนี้มาสรงน้ำแม่ใบนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขเช่นกันค่ะอันนี้แม่ข่อยเด้อนี่ งามบอพุ่นอ่ะ งามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ